ทำไมอะคะ
กลับไปที่เกาะกันก่อน
ทำอะไรอยู่คะ
นี่
ไม่ใช่ค่ะมันไส้เดือนค่ะไม่ใช่กิ้งกือค่ะเราเรียกมันว่าไส้เดือนค่ะ จะตักไส้เดือนไปไหนอะลูกไปตกเป็ดอะ ตกปลา อ่ะโอเค
โอเคค่ะเมื่อ EP 1พวกเราได้เป็นคลิปตอนนี้เราเจอกับของอีกพวกคนที่กินข้าวอยู่ห้ามดูเด็ดขาดนะไม่งั้นต้องหาข้าวออกมาแน่ๆเพราะ
มันคือ
กิ้งกือนั่นเอ
เอ้ยน้องปล่อยมันลูก
ง โอเค ตอนนี้ เราก็จะมาหา ลืมของในสำหรับ เก็บ
เก็บอะไรมาคะเยอะแยะเลยค่ะ
พวกลอยมา
ลอยอ่ะ
ตรงนี้น่าจะตา
โอ้ยใส่บูทแล้วก็น้ำเข้าเท้าหมดแล้วใช่ไหม
ไปทำเบ็ดไปหาอะไรมาให้หนูทำเบ็ดหน่อยสิ โอเคตอนนี้เราพามามีภารกิจ
ลื่นนะลูก
ไม่รู้
ภารกิจอะไรคะ
เราต้องใช้ไม้ก่อน ไม้ พ่อไปหาเชือกมาให้หน่อย พ่อหาก่อนที่ขอก็ไปหาเชือกให้ก่อน
อุ้ย เละ
เดี๋ยวไปหาเชือกให้ก่อน โอเคตอนนี้ ค่อนข้างจะ ได้เพราะว่า หนูเนี่ยโตแล้ว อีก20 วันก็จะถึงวันเกิดช่องขุงขิงแล้ว โอเคทุกคนหนูคิดว่าหนูต้องเดินต่อไปหนูต้องก้าวต่อไป
ก้าวไปไหนต่อไปคะ
ก้าวก็จะไม่มีของ พ่อไปหาเชือกไปหาเชือกให้น้องขิงหน่อยสิ พ่อไปหาเชือกที่มัดกับต้นขอให้หน่อย อ้าวกิ้งกือหายไปไหน
ไม่ใช่กิ้งกือไส้เดือน
อ๋อไส้เดือน
ลงน้ำไปแล้วมันก็แอบนะคะ มันซ่อนตัวพี่คิงไม่กล้าจับลูกกล้าจับเหรออย่าไปทำมัน
ตอนนี้อากาศดี ไปหาเชือกกันก่อน
ฝนไม่ตกแล้วมีแดดด้วย
ฝนตกแล้วมีแดด
น้องขิงเปียก
แต่ได้
น้ำสกปรกด้วย ว้าย
เออ นี่มันเมืองปลาดาน
บาดาล
นี่มันเมืองบาดาลในรองเท้าเลยนั่นเนี่ย ในรองเท้าบูทอ่ะ มันช่างเยอะจริงๆ โอเคตอนนี้
แม่
ระหว่างรอเนี่ยเรามาเดินลุยน้ำกันก่อน ทุกคนต้องกด คลิปนี้ทุกคนต้องแบบว่าช่วยกดตามหนูเยอะๆถึงแม้จะไม่อยากกดก็ตามแต่ก็ต้องกดนะเพราะว่าคลิปนี้หนูรู้สึกอีแบบว่าขนลุกขนฟูอะไรก็ไม่รู้อ่ะเพราะว่าหนูกลัวงู
ขนลุกขนฟู
แล้วช่วยกด ไลค์กดติดตามอะไรพวกนี้ให้ช่องขุงขิงด้วยหนูจะได้มีพลังจากกำลังใจให้ทุกคนเฝ้ารอมานานเพื่อให้หนู ขึ้น
ขึ้น โอ้ย
น้ำพุ่งแล้วหนูถ่ายเป็นคลิปได้เลยนะไม่เหรอ
เดินรัน อย่าวิ่งสิคะ
โอ้ยทางบาดาลอีกแล้ว
โอ้ของลอยมาติดอยู่ตรงนี้เพียบเลยทุกอย่างก็จะลอยมาติดตรงนี้หมด
หนูคิดพี่เลนอะไรไม่อยู่ อยากจะตาย
พี่หญิง come on don't go that way ไม่วิ่งลูกวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้ มันก็จะเปียกหมดถ้าเราวิ่งค่ะ ต้นไม้น้องตายไหมต้นเงาะจะตายไหม
คิดว่ามันน่าจะตายนะเพราะว่ามันการน้ำเยอะเกินไป โอเคทุกคนตอนนี้หนูกำลังเดินตะลุยกันอยู่ อย่าง เราจะพูดกันเกินไปนะ
ห้ามล้มเด็ดขาดถ้าล้มแม่ไม่เอาแล้ว
โอ้โหคน
เอ๊ะเอ๊ะ อืมไม่อีอะฮะ
โอเคไปไล่เป็ดตกปลามัน พ่อไปหาตะขออะไรที่ไหน
โอ้ยไม่มีปลาแล้วค่ะ แล้วปลาที่ไหนมันจะมาตรงนี้ล่ะคะ
ก็มันพัดมาจากทะเลหรือเปล่าน้ำมันมากับทะเล แล้วอาจจะมีปลาอยู่สักสองสามตัวก็ได้
อีรองเท้าก็ไม่ใส่อี อีไม่อีอะคะ
แล้วหนูก็อีแม่มากกว่าเพราะว่าไม่มีอะไรลอยเลย
แม่เท้าแม่ยังอยู่บนรองเท้าอยู่ค่ะก็เลยไม่อีเท่าไหร่แต่น้องเท้าน้องอยู่บนพื้น <laughs>
รู้สึกถึงอะไรหนักๆสงสัย เจ้าหินเนี่ยมันแบบว่าลอยมากับน้ำแล้วก็มาทับเชือกทำให้ดูเหมือนแบบว่าหนักๆอ่ะ
แม่ไม่ถ่ายแล้วแม่ไม่ถ่ายแล้ว
ไม่ เพื่อคนดูที่พุ่งเยอะพวกเราจะไม่มีวันหยุดใช่ไหม
<laughs> แม่ขี้เกียจถ่ายอะ
โอเคตอนนี้เราจะใช้ตะข่าย แบบว่า โอเคตอนนี้เราเปลี่ยนแผนเราใช้ตะข่ายบ้าง โอเค ทุกคนเราจะไปที่อื่นอ่ะ โอ้ โอ้ไม่ ดูเหมือนพวกเราจะจมนะ อีนะอีนะอีนะอนะ
เฮ้ย
ไปเลยค่ะ
ลึก เฮ้ยกางเกงเปียกลูก <laughs> มันคำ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 มาแล้ว
ไม่ได้อะไรนะ
นอกจากหญ้า <laughs> นอกจากขยะ น้องอย่าหมุนแบบนั้นที่เปียก เลอะ ไปที่กันค่ะ
โอเคทุกคนหนูมันมาก
มันมาก มันนี่คือสนุกเหรอคะมันมากไง
ใช่ตอนนี้หนูโดนกับดัก
มันกับดัก
ธรรมชาติไปแล้ว
<laughs>
กับดักธรรมชาติออกไป ไม่ได้ กับดักธรรมชาติ เราไม่ได้ดอกเพราะมันไม่มีสวิตช์ แต่เรามีสวิตช์โอ้ ตายแล้วพอลงไปกี่ครั้งก็ต้องเทออก ออก ออกแล้วก็ออก โอเคทุกคนหนูคิดว่าหนูจะทำการเล่นแบบพิเรนอะไรก็ไม่รู้นะ จะกระโดดลงไปในน้ำด้วยนี่ อยากว่ายน้ำจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวน้ำสกปรกแบบนี้เหรอคะ
ใช่
แม่ไม่เอาด้วยหรอกแล้วก็จะหนีไปละ
แค่มาดูสัตว์ของเรากันได้ไหม ตามมาก่อน
น้องอย่าวิ่งสิเดี๋ยวน้องไม่วิ่ง
ตรงนี้อย่าเหยียบนะ ทุกคน
เออไปทางไหนดีคะ
อันนี้ก็เรียก
<chuckles>
แต่ยังไงเราก็ต้องสู้เพื่อไลค์อันพุ่งสูง
เดี๋ยวไป
10,000 ไลค์
อือฮึ <chuckles> เราจะ
สู้
เราจะไปดูวัวเหรอคะ
เพื่อ
เมื่อเช้าเป็นไงวัว
ไม่ใช่
เมื่อเช้า
ทุกคนคิดว่ามีวัวหนึ่งตัวใช่ไหมตอนนี้เรามีวัวจาก ตัว
เทน้ำก่อนไหมคะ
นั่นไง
นั่นไงรอยเท้าวัว เมื่อเช้าเมื่อคืนวัวยืนกลาง ยืน ตลอดทั้งคืนไม่ได้นอนเลยวัวเพราะว่าน้ำเริ่มท่วมนอนไม่ได้ ค่ะรู้สึกว่าวัวมันจะหิวแล้วแม่ว่า
ไฟฟ้าไปเล่นกับวัวโดยการเสี่ยงตาย เล่นกับวัวตัวนั้นกันก่อนวัวตัวนั้นเป็นมิตรน่ารักเป็นชุด
ไม่น่า
มาสืบรอยกันวะ โอเคตรงนี้มาดูโอเคพวกเราจะแบ่งทางกัน นะคะ ไปทางนั้นนะ ส่วนน้องหญิงก็จะไปทางนี้ แล้วเดี๋ยวค่อยมาทางนั้นเดี๋ยวเราไปทางนู้นด้วยกัน เราไม่ไปกัน เรื่องหนึ่งว่า และเช้านี้เราจะพาพวกเรามาเจออะไรประหลาด
ไปดูน้ำตกกันไหมเมื่อเช้านั่งฟังเสียงน้ำตกเนี่ย
มออะไรของมัน ระวังตัวผู้นะตัวผู้
ระวังหนามด้วยนะคะไม่ใส่รองเท้าค่ะ
ใช่หนูไม่ใส่รองเท้าถ้าหนูไม่ใส่รองเท้าหนูจะตาย
นี่ไงน้ำตกมา
เฮ้ยน้องผีอยากไปว่ายน้ำกับไหนอ่ะ เสีย โอเค ไปกันดีกว่าไปสืบสวนรอยเท้ากันดีกว่า โอเค เราจะไปทาง
I'm lazy.
กล้าเสี่ยงตายกับวัวตัวนั้นไหม
แม่เมื่อยแขนแล้ว
กล้าเสี่ยงตายกับวัวตัวนั้นไหม
อือฮึ
มีผมด้วยไฟฟ้า
ระวังมือเลอะเสื้อค่ะ
ทำไมดูด่างใหญ่เลย
ไม่เป็นไรเราจะได้เครื่องบิน <laughs> หนึ่งลำ
เครื่องบิน โอเคตอนนี้หนูพยายามเพิ่มเครื่องบินว่า มันพับยังไงได้นะ ยังไงได้ โอเคแบบนี้ ได้ไหม ทุกคนหนูรู้ใจทุกคนนะว่าทุกคนอยากให้หนูลอง ปลาอันนี้ รู้ใจทุกคน ทุกคนหนูจะไม่โยนไปหาโอเค หนูจะไปทำให้วัวตัวนั้นโมโหนะ ว้าใจขึ้นข้างหน้า
ลมพัดไปทางนั้นไม่ได้หนูต้องไปทางนี้ค่ะ ต้องปาไปทางนี้
ซอคือ
ได้
บายบาย
แค่นี้ค่ะ
ได้แล้วต่อไปหนูจะทำให้มาตัวไหนนะ
<laughs> บ๊ายบาย
บายบายหนูขอไป
I'm a queen de la fiesta. Why be regular when you can be extra? You wanna blame me, but I won't let ya. 'Cause I'm the queen bee, bring me the nectar. I'm a queen de la fiesta. Why be regular when you can be extra?
จะหักไหมอ่ะ
Just
I never care. ไม่มีข้อแม้ไม่มีกฎเกณฑ์ชีวิตจากนี้ฉันจะกำหนดเอง I'ma do it my way.
'Cause who's gonna drive you home when you've had a crazy day?
ไงคะ
พายเรือแต่มันพาย
ไป ไปไม่ไป
จะไปช่วยวัวจากน้ำแต่น้องหญิงจะไปช่วยเองแต่ว่าขอขึ้นเรือแล้ว เกิดน้ำวน
<laughs> น้ำวน
น้ำวน
ไปค่ะแองกิ้งถ่ายรูปหน่อย พายไปแล้ว
Oh my gosh!
ถ่ายต้นไม้ต้นไม้หายหมดแล้วลูก